สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกุมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกานดาพยากรณ์ วันนี้มาเปิดไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ 3 เดือนข้างหน้านี้ชีวิตคุณจะเป็นอย่างไร โดยนับจากวันที่คุณเปิดมาเจอคลิปนี้นะคะ ซึ่งเป็นการทำนายดวงโดยรวม ไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่ง คำทำนายอาจจะตรงไม่ตรงก็ได้ ก็รับฟังอย่างมีสติ อย่าไปงมงาย ชีวิตจะดีจะร้ายอยู่ที่การกระทำของตัวเราเอง ใครทำอย่างไรได้อย่างนั้น เดี๋ยวมารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ในอีก 3 เดือนข้างหน้านี้ ชีวิตคุณจะเป็นอย่างไรบ้าง ดีหรือร้ายมารับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ใบแรกนะคะ 1 ถ้วย เป็นพลังงานค่อนข้างดีมากๆ Judgment นะคะ 3 ดาบ Queen of Swords 4 ถ้วยนะคะ 1 ไม้เท้า Empress Devil King of Wands แล้วก็ใบสุดท้าย 7 ถ้วยนะคะ เป็นช่วงที่ชาวราศีกุมจะมีความสุข มีความสมหวัง หรือประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณทำก็ได้นะคะ เป็นราศีที่สามารถสร้างความฝันให้เป็นจริงได้ เป็นจริงด้วยการลงมือทำ ความมานะพยายาม ความใจสู้ ความอดทนนั่นแหละ ที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิตได้นะคะ หากคุณกำลังขมักเขม้นทำบางสิ่งบางอย่าง ด้วยความมานะพยายาม ความจริงจัง มันจะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จได้ อาจจะมีเหนื่อยบ้าง ท้อบ้างนะ ก็อย่าท้อนะคะ กว่าคุณจะประสบความสำเร็จ มันอาจจะต้องล้มลุกคลุกคลาน มีการลองผิดลองถูกนะ ชีวิตมันต้องเจอบทเรียนบททดสอบ แต่สุดท้ายแล้วคุณสามารถทำสิ่งที่คุณตั้งใจไว้ให้ประสบความสำเร็จได้นะคะ เป็นช่วงเวลาดีๆนะ สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีกุม ดังนั้นจงมีความหวังในทุกๆเรื่องกับสิ่งที่คุณลงมือทำนะคะนะก็อย่าหยุดทำ อย่าหยุดพยายาม และความสำเร็จมันก็จะบังเกิดขึ้นกับชาวราศีกุมเนี่ยมีข่าวดีที่รอคอยเกิดขึ้นด้วยนะคะ มันเหมือนมันเป็นสิ่งดีๆ หรือความสำเร็จที่รอคอยคุณอยู่ที่ปลายทาง เพียงแต่ว่าเราต้องพยายามกอบโกย ต้องพยายามผลักดันตัวเอง นำพาตัวเองไปสู่ปลายทางให้ได้นะคะ ก็ขอให้สู้ๆนะ เจอปัญหาอุปสรรคอะไร ก็อย่าได้กลัว อย่าได้ท้อ คุณสามารถผ่านได้สบายๆอยู่แล้วนะคะ อาจจะมีข่าวดีเรื่องของงาน งานใหม่ งานหน้าที่ใหม่ๆ หรือบางท่านอาจจะได้ตำแหน่งงานที่สูงขึ้นนะคะ ได้รับความไว้วางใจ ได้ทำงานใหญ่ โปรเจกต์ใหญ่ที่จะนำพาซึ่งชื่อเสียง เกียรติยศ การได้รับการยอมรับก็ได้นะคะ หรือคุณอาจจะได้เจอคนที่อยากเจอ เป็นคนที่ไม่ได้เจอกันมานานเป็นคนที่เรารู้สึกดี รู้สึกผูกพันในอดีตก็ได้นะคะ อาจจะเป็นเพื่อนเก่า คนคุยเก่า แฟนเก่าก็ได้นะ ก็มีโอกาสที่รักเก่าจะ return ได้อยู่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าถ้าจะ return ก็ดูด้วยนะว่า มันสามารถจะไปกันได้ไหม หรือคุณสามารถที่จะแก้ไขปัญหาที่เคยเกิดขึ้นเนี่ยให้มันจบสิ้นได้หรือเปล่า ถ้ามันยังคงมีปัญหาเก่าเกิดขึ้น ความรักมันก็อาจจะมีอุปสรรคได้นะ ก็อยู่ที่คุณสองคนด้วยว่าจะสานต่อแล้วก็ประคับประคองไปได้ไกลมากน้อยแค่ไหนนะคะ แต่ก็มีข่าวดีนะเรื่องของการได้พบปะ หรืออาจจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์เก่าๆที่จะหวนคืนกลับมาให้รู้สึกดีอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ แล้วก็เป็นราศีที่จะได้รับการเติมเต็ม เหมือนถ้าเราผิดหวังเสียใจ เรื่องอะไรก็ตามก็มักจะมีคนให้กำลังใจ คนคอยอยู่เคียงข้าง หรือมีคนรับฟังเราเหมือนได้เติมเต็มในสิ่งที่เราขาดหายไปก็ได้นะคะ ชีวิตมันดูมีพลังใจหรือมีแรงขับเคลื่อนเพิ่มมากขึ้น ในยามที่เรารู้สึกท้อ แม้ว่าเราจะได้รับกำลังใจดีๆ แค่ไม่กี่ประโยค มันก็สามารถปลุกพลังให้เรามีแรงฮึดสู้ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ อาจจะได้รับกำลังใจที่ดีจากคนรอบข้าง จากคนในครอบครัว จากคนรักก็ได้ ที่จะทำให้คุณมีแรงใจในการทำสิ่งต่างๆ เพิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นราศีที่มีโอกาสได้บุกเบิกทำอะไรใหม่ๆ เหมือนได้ปรับเปลี่ยนจากสิ่งเดิมๆ เพื่อไปสู่สิ่งใหม่ที่ดีเพิ่มมากขึ้นนะคะ คุณอาจจะได้ทำงานใหม่ที่มีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จ หรือทำให้คุณเติบโตก้าวหน้าเพิ่มมากขึ้นก็ได้นะคะ ได้เจองานที่มีความมั่นคง หรือถ้าเป็นเจ้าของธุรกิจก็ได้จับธุรกิจที่ทำแล้วเฮงทำแล้วปัง ซึ่งก่อนหน้านี้คุณอาจจะทำมาหลายอาชีพ ทำมาหลากหลายอย่าง แต่ถึงเวลาแล้วที่โชคชะตาจะนำพาคุณไปสู่สิ่งที่เหมาะสม ได้เจออาชีพที่ใช่ เจออาชีพที่ทำให้คุณสร้างเนื้อสร้างตัวได้นะคะเราอาจจะเคยผิดพลาด เคยลองผิดลองถูก ทำมาหลากหลายอย่าง ก็ถึงคราวที่คุณจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่ทำอย่างแน่นอนแล้วก็มีดวงของความเมตตาเอ็นดู มีผู้ใหญ่ใจดีมาช่วยเหลือเรา ให้โอกาสดีๆกับเราด้วยนะคะ เราก็ต้องน้อมรับในทุกๆโอกาส แล้วก็ทำความดีตอบแทนกลับไป ใครดีกับเรานะ เราก็ทำดีตอบ ก็จะยิ่งได้รับความรักความเมตตาเพิ่มมากขึ้นนะคะ เนี่ยโดดเด่นมากๆ เรื่องของการทำงาน Kings of Wands ด้วยนะคะ หรือคุณจะมีความเก่งขึ้นก็ได้ ทำงานเก่งจนได้รับคำชม ได้รับการโปรโมท มีชื่อเสียงในสายงานที่คุณทำอยู่ หรือคุณอาจจะได้ทำงานกับคนเก่ง คนที่มีความสามารถ ก็พลอยทำให้เราเก่งตามไปด้วย จนทำให้เหมือนเราจะได้เทคนิคพิเศษ ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ ที่จะไปต่อยอดกับเรื่องของการทำงาน หรือเรื่องของการทำธุรกิจให้ดีเพิ่มมากขึ้นนะคะ อาจจะได้รู้จักกับคนที่มีอำนาจที่สามารถช่วยเหลือคุณได้ ปกป้องคุณได้ในยามที่คุณเดือดร้อนนะคะ แล้วก็หลายท่านเลยอาจจะมีเป้าหมายหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณอยากจะทำนะคะ อยากจะทำให้เสร็จในเร็วๆนี้นะ แต่ว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยอยากให้เลือกทำในสิ่งที่เราถนัด มีความรู้หรือมีทักษะกับสิ่งนั้น หรืออย่างน้อยๆนะคะ ขอให้เป็นสิ่งที่เราชอบ เพราะถ้า เราได้ทำในสิ่งที่รักในสิ่งที่เราชอบ จะทำให้เราทำผลงานออกมาดี มีความสุขไม่เครียดไม่กดดันด้วย แล้วก็ไปได้ดีกับสิ่งนั้น ก็ขอให้เลือกทำนะคะ ในสิ่งที่เหมาะสม ก็อย่าทำหมดในทุกๆเรื่อง เพราะเดี๋ยวอาจจะ ทำไม่สำเร็จหรือมันอาจจะหนักเกินไปเกินกว่าที่เราจะทำได้ ก็บางทีเราอาจจะต้องทำแบบค่อยเป็นค่อยไปนะคะ ก็จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จได้ แล้วก็อย่าเอาตัวเองไปเกี่ยวข้องกับสิ่งไม่ดีหรือเรื่องผิดศีลธรรม เรื่องผิดกฎหมาย คืออะไรที่มันไม่ดีทั้งหลาย อย่าเอาตัวเองไปเกี่ยวข้องนะคะ มิฉะนั้นจากที่ชีวิตกำลังมาดีๆ กำลังจะเกิดความสำเร็จ เกิดความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า อาจจะถูกฉุดลงมาตกต่ำได้ ต้องระมัดระวังนะคะ บางทีเราเผลอทำสิ่งไม่ดีออกไปนิดเดียวเนี่ย มันอาจจะพลิกเปลี่ยนชีวิตของเราไปอีกแบบหนึ่งก็ได้ ต้องระมัดระวัง ขอให้ ทำในสิ่งที่ถูกต้องศรัทธากับสิ่งที่ดีชีวิตของคุณก็มีแต่เรื่องราวดีๆ มีแต่ความสำเร็จที่จะเข้ามาหาชาวราศีกุมภ์อย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็เป็นดวงชะตาที่อาจจะมีเรื่องให้ต้องบุกต้องลุย มีเรื่องให้คุณต้องต่อสู้ฝ่าฟันอยู่บ้าง ก็ขอให้อดทน เพียรพยายาม มานะอดทนเข้าไว้นะคะ ชีวิตของคุณก็จะประสบความสำเร็จอย่างที่ใจคุณปรารถนาอย่างแน่นอน แล้วก็โดดเด่นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ อาจจะเกิดเป็นความสัมพันธ์ที่ดีภายในครอบครัว ใครที่มีปัญหานะคะกับคนใกล้ชิด หรือเป็นคนในครอบครัวเป็นเพื่อนเป็นคนรัก ก็ถึงคราวที่ได้เคลียร์ใจ หรือได้ปรับความเข้าใจกันก็ได้นะคะได้เข้าใจกันมากขึ้นหรืออาจจะมีช่วงเวลาดีๆให้กันได้คุยได้สานสัมพันธ์ซึ่งความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ในแบบใดก็ดูจะค่อยๆดีเพิ่มมากขึ้นหรือถ้าเป็นความรักของคนมีคู่นะคะคนที่เป็นแฟนกันก็จะเกิดเป็นความชัดเจนขึ้นเรื่อยๆบางคู่อาจจะตกลงปรงใจแต่งงานนะในอีก3เดือนข้างหน้านี้ก็ได้นะคะเหมือนต่างคน ต่างมั่นใจละนะว่าจะสร้างอนาคตที่มั่นคงร่วมกันมีเป้าหมายหลายอย่างที่จะทำร่วมกันในหลายเรื่องนะคะก็มีโอกาสที่จะเป็นคู่รักที่มีความสุขมีความสมบูรณ์แบบในอีก3เดือนข้างหน้านะก็ขอให้ประคับประคองความรักหนักนิดเบาหน่อยก็ต้องพร้อมที่จะให้อภัยซึ่งกันและกันทิศทางความรักดูสดใสดูมีชีวิตชีวาแล้วก็ค่อนข้างราบรื่นดีมากๆหรือถ้าเป็นคนโสดนะคะช่วงนี้ก็ค่อนข้างมีเสน่ห์ด้วยก็มีโอกาสที่จะหายโสดสูงมากๆมีคนให้เลือกนะคะมีคนเข้ามาคุยเข้ามาให้คุณได้เลือกนะหลายคนซึ่งก็ต้องพยายามค่อยๆดูค่อยๆเลือกกันไปอย่าใจร้อนกับเรื่องของความรักคือถ้าเรายังไม่มั่นใจเนี่ยก็อย่าเพิ่งเลือกใครเพราะว่าถ้าเลือกผิดนี่ชีวิตเปลี่ยนเลยอาจจะเป็นช่วงของการเรียนรู้นิสัยใจคอกันไปก่อนนะคะค่อยๆเรียนรู้กันไปมันจะมีอะไรบางอย่างแหละที่บอกได้ว่าคนไหนคือคนที่ใช่แล้วก็ดูด้วยเพราะว่าอาจจะมีคนเจ้าชู้คนที่ไม่ได้ คิดดีหรือไม่ได้หวังดีกับเราที่อาจจะปะปนเข้ามาอาจจะหวังผลประโยชน์อะไรบางอย่างซึ่งเราก็ต้องมีสติให้มากๆนะคะมีความรักได้นะแต่ก็ต้องมีสติด้วยจะได้มองคนออกแล้วก็ไม่ถูกหลอกถูกโกงด้วยนะคะสตินี่แหละที่จะทำให้เราสามารถผ่านพ้นในทุกๆอุปสรรคปัญหาแล้วก็ผ่านพ้นความทุกข์ยากต่างๆไปได้นะคะแล้วก็ให้ระวังเรื่องของปัญหาสุขภาพด้วยโดยเฉพาะคนที่อาจจะเป็นโรคประจำตัวนะคะโรคหัวใจเบาหวานความดันทั้งความดันสูงความดันต่ำซึ่งเราก็ต้องดูแลใส่ใจสุขภาพของเราอย่างสม่ำเสมอหรือถ้าเราแข็งแรงดีไม่ได้เป็นอะไรแต่ก็อย่าประมาทนะคะเพราะว่าโรคภัยไข้เจ็บบางทีมันก็มาแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันซึ่งเราก็ต้องพยายามทำตัวเองให้แข็งแรงเข้าไว้ด้วยการพักผ่อนที่เพียงพอทานอาหารที่มีประโยชน์แล้วก็หาเวลาไปออกกำลังกายบ้างแล้วก็พยายามอย่าเครียดอย่าโกรธอย่าโมโหอะไรง่ายๆเพราะว่าความเครียดมันก็เป็นบ่อเกิดของโรคร้ายต่างๆนะคะทำตัวเองให้มีความสุขเข้าไว้นะยิ้มรับในทุกๆปัญหาในทุกๆอุปสรรคซึ่งอุปสรรคปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยสุดท้ายแล้วคุณก็สามารถผ่านพ้นก้าวข้ามไปได้อย่างสบายๆเลยนะคะก็มีความสุขในทุกๆวันนะสุขภาพจิตดีแล้วสุขภาพกายก็จะดีตามไปด้วยนะคะ ปิดท้ายด้วยไพ่พระพิฆเนศนะคะ Prosperity ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีมากๆ เป็นไพ่แห่งความอุดมสมบูรณ์ ความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า แล้วก็ความมั่งคั่งร่ำรวยด้วย ก็ในอีก 3 เดือนข้างหน้า ชาวราศีกุม คุณจะมีความสุขสบายมากขึ้น มีความสบายอกสบายใจ รู้สึกโล่งใจ อะไรที่มันติดขัดก็จะราบรื่น หรืออุปสรรคปัญหาใดๆ มันกำลังคลี่คลายในทางที่ดีขึ้นนะคะ ดังนั้นเราก็อย่าไปกังวลกับอนาคตที่ยังมาไม่ถึงมากเกินไป หรือไปจริงจังกับการใช้ชีวิตมากเกิน จนละเลยการดูแลเอาใจใส่ตัวเรานะคะ จงทำตัวเราให้มีความสุขในทุกๆวัน แม้ว่ามันอาจจะเป็นความสุขเพียงเล็กๆ แต่ความสุขเนี้ยมันก็สามารถเติมเต็มสิ่งดีๆให้กับเราได้ ทำให้เรามีพลังใจมีความสุขกับการใช้ชีวิตเพิ่มมากขึ้นนะคะ ก็เป็นคำทำนายสำหรับชาวราศีกุม ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่องกานดาพยากรณ์ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้ เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วย สุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญพบเจอสิ่งดีๆในชีวิต เงินทองไหลมาเทมา มีคนรักคนเมตตา สุขภาพร่างกายแข็งแรง เฮงปังตลอดไป เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ